การทำนาเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรไทยนะครับ และเป็นคนไทยส่วนใหญ่กลับลดลงจำนวนลงทุกปี รวมทั้งวิถีแบบเก่า ให้เยาวชนรุ่นหลังได้เห็นและร่วมกันอนุรักษ์มรดกไทย โบราณ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรการประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ประจำปี 2558
กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องประชาชนได้ มีการต้อนรับอย่างดีจากผู้นำปกครองท้องถิ่นผู้นำปกครองท้องที่ ทั้งนี้ ผู้ที่มาในวันนี้ก็มีบุคคลสำคัญ หลายคน
เสียงตบมือด้วยครับผมนี่
ปรบมือด้วย โครงการประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับของอบตบ้านใหญ่
เกี่ยวข้าว ของตำบลบ้านใหญ่
ขอเรียนเชิญที่แปลงนานะขอเรียนเชิญที่แปลงนาทุกท่านเลยนะครับ
ทุกท่านนะครับเชิญท่านไปไม่ถึง
ไม่ไปไม่ถึงวันนี้ไม่ลอย
ครับผม
ผมไม่ได้เอาไม้ลอยมาด้วย นะฮะ ช่วงระหว่างนี้ ขอแรงคนงามเกี่ยวตามชอบใจ เกี่ยวนะ เกี่ยว
ท่านหัวหน้านั่งพักผ่อนนะครับ
เอาถ้าพร้อมแล้วจับเลยจับเลย
เอาว่ากันไปเลยครับว่าไปเลย เจ้าหน้าที่กรรมการหรืออะไรก็ดูเลยนะครับที่ผู้สมัครคุณหมอเพียรนะครับมาเป็นกรรมการเกี่ยวข้าวให้หนึ่งคนครับผม
เอานะเกี่ยวนะให้เกี่ยวข้าวนะครับ กรรมการตรวจสอบนะฮะ อย่าให้เหลือแม้แต่ต้นเดียวครับ
ใช่
น่าจะให้มัดต้นด้วยนะ แต่ผมเห็นมีตอกนะตอกเอาในนาเลยเหรอ
เอาผมเอาบนบก ประทับใจกันตรงทำนา
ครับ
ท่านอบตชอยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ท่านอบต
มืออาชีพอยู่แล้ว
ครับผม
เฮ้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 
แต่ต้องไม่พลาด
ความสามารถมีเท่าเทียมกันทุกคนผมเชื่ออย่างนั้นอยู่แล้ว
ถูกต้องครับผม มันอยู่ที่ความไวและความละเอียด
ครับผม
ตรวจสอบ
ต้องเกี่ยวให้
ความเรียบร้อย
ครับผมไม่ได้หรอกหมู่สุดท้ายอาจจะเป็นฝ่ายชนะ
ถูกต้องครับอาจจะเก็บเกี่ยวรายละเอียดดี
ครับผมครับผม
ชนะก็ได้